ยืนประตู
ยืนประตู
สอง รายงาน
ผมเด็กชายก้องภพกรศิลป์พร้อม
เอาครับต่อไปโดด8ขั้นตอนนะครับ8ขั้นตอน โดด ดีครับต่อไป นี่คือขั้นตอนที่1นะครับโดดไกล2เจ็บคอก้มคอชิดอก3งอเข่าบิดเข่าย่อเข่าครับดีครับ ดีครับต่อไปโดดนะครับ โดดกันเนี่ยโดดมาปุ๊บ1 1 1 2 1 3 1 4ตรวจร่ม ทำเลยนะครับ ทั้งหมด โดด นับเลยครับ1 ตรวจร่ม เอามือแขนหน้าไปจับ จับหญ้าไว้แน่นๆ โดดนะครับเดี๋ยวมาเอามือกอดอกไว้งี้นะอย่า ไปคว้าสายตัวนี้นะครับ
ลูกอยากให้ลูกทำ
ลุงใหญ่ให้ลุงทำไม่ทำเอง ใช้เรื่องใส่
ให้กำลังใจหลาน
ปล่อยนิดนึงเดี๋ยวรอหมวกลูก
มีแผนร้านข้าวในร้านนั้นเขาว่ามันอร่อยแต่ว่า
tiger ใช้หมวกไปเตะ
เดี๋ยวพอหนูโดดเสร็จนะครับโดดเสร็จแล้วก็เดินกลับมานี่เลยนะครับ
ก็มีงานเลี้ยงที่นี่ก่อน
เดี๋ยวพออาเขาปลดให้เดินกลับมาเนี่ยเดี๋ยวขึ้นบันไดเนี่ย อาจะพาขึ้นไปถือตัวนี้จับนี้ไว้ครับ
กด record เลยวิดีโอ
หันมาครับ
โบกมือ bye bye
โบกมือโบกมือโบกมือ
เดี๋ยวผมจะ
รายงาน
เด็กชายก้องภพกรศิลป์พร้อม
รถ ครับ
ไปอะไรจะไกล
หนุกไหมหนุกไหมสนุกไหมลูกเดี๋ยวลงพงหญ้านะ
เดี๋ยวเอาอีกเชื่อดิ
รายงาน รถ
เก่ง leo
1,100ชอบ
ยิ้ม
ไม่กลัวครับ
พี่เขาตัวอ้วนไงเขาแค่
น้องหรือพี่
น้องค่ะ น้องยังตัว
วิ่งวิ่งวิ่งมาวิ่งมา
อยากเขาบอก leo วิ่งมา
ใครเก็บพบกรศิลป์
กระโดดหอเรียบร้อย
ครั้งที่หนึ่ง
หอเรียบร้อยครับ
ครับ
เพิ่มน้ำหนัก
เมื่อกี้หนักก็ป่ะเมื่อกี้มันหนักเฉพาะข้างหลัง
เอาป้วนเปี้ยนอย่างเงี้ย
โอเคอ้าว
น้องไม่กลัวนี่เขาบอก
ขึ้นไปอีกรอบนึง เดินเลยครับ
จะได้ไหม
เยอะกู
พร้อมเลยยังไม่ได้รายงานตัวเลย
มาบอกให้กอดรบด้วยไม่ได้นะออกมาให้กอดรบด้วยเลย รายงาน
เด็กชายก็พบกรศิลป์พร้อม
รบ
ชาย พร้อม 3 4
เยอะกู
ยืนประตู
รายงาน
ยืนพบกรศิลป์พร้อม
พร้อมแล้วรบ
อ้าวรอบนี้ค่อยเสียงดังหน่อย หนักนะเนี่ย
เดินหอครั้งที่สอง เรียบร้อยครับ
เยี่ยม เดี๋ยวถอดแล้วจะโล่งทีนี้
ตัวเบาเลย
ทีนี้พี่เคยเดินในน้
เนี่ย ยิ้มสิ เหงื่อเขิน
ดึงขึ้นให้สุดเลยดึงขึ้นอีก
มามาลูกมามามา
อ้อมนี่อ้อมข้างบนดิ
แล้ว
อ้อมหัวเหล็กข้างบนอ่ะ
ลูกเสือเอาหน่อยลูกเสือ
ดึงขึ้นอีกหน่อย
ยาหัด เร็วดิ
ผมเด็กชาย
ผมเด็กชายจินพบกรศิลป์กระโดดหอเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ยเหงื่อตก
แชะสักที
สนุกไหม
เบากว่าเดิมนิดนึง
นิดนึงเดี๋ยวนี้ออกแล้วจะเบามากกว่าเก่าเลย
ถ้าออกหรือแค่หมวกเบา
องค์สมเด็จพระราชินีนาถนะครับเพราะนั้นการประดับจะต้องอยู่เหนือเครื่องหมายอื่น ประดับที่หน้าอกเบื้องซ้ายเหนือกระเป๋าเสื้อนะครับอย่างที่ตัวอย่างที่จะประดับให้นะครับแต่ที่ว่าได้อันอื่นมาก็ให้เลื่อนปีกนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับ โอเคนะครับ ยินดีด้วย ยินดีด้วยครับ
วันยาหัดก่อน
รับปีผ้าไปด้วย รับปีผ้าอีกอันนึง เก็บไว้
นี่ติดกับ
แถม
เครื่องแบบได้ โอ้ย
ร้อน
ข้างหลังเจ็บเลยครับ เจ็บไหมครับ
เจ็บตรงขา
ขาไปโดนอะไร
โดนสาย รัด
เอาเดี๋ยวหายดีด้วยครับ
วันนี้อาหัดด้วยลูก
หัดด้วยครับ จะได้มาโดด
กล้องนี้นะคะ
ใบประกาศเดี๋ยวนะครับ
ไปโชว์ลูก
ใบประกาศ
ไว้ข้างหน้าไว้ข้างหน้า
ไม่เป็นไรมองกล้องอันนั้น
มอง
หนึ่ง สอง สาม รูปหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม
อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้ แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะรัก ถ้าหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา